ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก ไม่เห็นเป็นไร เธออะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ จะผ่านทุกคราวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ เราไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล แต่ยังทางดูคอยจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้เธอ สีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก ถ้าเธอจับมือฉัน ทุกครั้งทุกคราวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ เราไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล จะมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเล สีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้เธอ